ว่าแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาคุณเปิดตัวเป็นยูทูบเบอร์เมื่อไหร่จะมีคนรู้จักคุณ มากกว่าปกติ ทำดี ดีเลย แต่ถ้าทำไม่ดีปุ๊บ รู้กันทั้งบางครับ วันก่อนอยู่บางแสนนะครับขอโทษนะฮะไม่ได้อะไรอยากจะไปนั่ง ผ่อนคลายดิ้งสักนิดนึงวัยรุ่นนี่เพียบเลยเนาะ แต่ด้วยความที่เราต้องรักษาภาพไม่เอาเว้ยไม่เสี่ยงเว้ย ถูกไหมครับเพราะกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ อย่าเชื่อมันทั้งหมดนะครับ คุณอย่าเชื่อกล่องสี่เหลี่ยมนี้ทั้งหมดนะครับ ขอยืม ผมลืมบอกไปนะฮะใครใช้ Samsung Hero กรุณาไปเปลี่ยนโทรศัพท์นะฮะ เป็น YouTube ไม่ได้นะครับถ้าใช้ Samsung Hero พวกนี้ไม่ได้ ในนี้จริงครึ่งไม่จริงครึ่งนะครับ อยู่ที่เรานำเสนอนะตัวตนที่แท้จริงของทนายสมเกียรติที่ออกไปอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้นะ เพราะไม่มีใครพูดเลวของตัวเองให้คนอื่นฟัง แม่นบอก FC ครับผมเลวมากนะครับวันนั้นผมไปโกงเข้ามา มีใครพูดไหมครับ มีแต่เมื่อวานนี้ผมไปสภามาแหมช่วยนู่นช่วยนี่ ถูกไหมฮะ เมื่อวานฉันด่าสามีฉันมามีใครพูดไหมครับ นี่คือโลกมายาแต่ต้องเล่นให้มันเป็น มันเป็นโลกมายาที่ท่านจะต้องเล่นกับมันให้เป็น ไม่งั้นมันจะกลายเป็นพิษ ผัวจะเลิกกับเมีย คุณเคยเจอไหมผัวจะเลิกกับเมียเมียจะเลิกกับผัว เพราะบางที FC มาจีบคนเรา คุณทนายหล่อจังเลยเมียกูนั่งดูอยู่ครับพี่ คุณทนายคะเดี๋ยวเราเจอกันที่อ้าวตายเลยกูไม่เคยรู้จักมึง บางทีมันมีการเฟกเป็นตัวปลอมมาเยอะแยะเลยนะครับ ยั่วยุ ให้แตกกัน ผมอยากจะทำลายพี่นะครับผมจะเม้นเข้าไปเรื่อยๆที่รัก เดี๋ยวคืนนี้เจอที่เดิมเด้อแฟนกูนั่งดูอยู่ตาย มึงเป็นใครวะไอ้โลน ฉันไม่เคยรู้จักเธอแต่เวลาคนมันเสพข่าวเข้าไปแล้วเนี่ยเราเลวในสายตาคนอื่น ภายในไม่เกิน1 นาที คุณจะกลายเป็นคนเลวคนดีภายในไม่เกิน1 นาทีเพราะไอ้กล่องสี่เหลี่ยมนี้ ถ้าคุณไม่มาอบรมยูทูบเบอร์ตรงนี้ให้เข้าใจ การจะมอบกุญแจ ให้ใครถือเป็นอะไรว่าแอดมินต้องระวังนิดนึงนะ ต้องเชื่อใจได้นะครับเข้าเหมือนหลังบ้านคุณนะ ผมเมียผมเป็นแอดมินครับ นะฮะเมียผมดูแลทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญความเชื่อใจต้องมีสามีภรรยาจะทำด้วยกันต้องเชื่อใจ ต้องดูดีๆส่วนใหญ่เมียบอกเชื่อใจได้แต่เอาบัญชีของฉันแล้วกัน บัญชีรับเงินจาก YouTube ต้องเป็นของฉันฉันถึงจะเชื่อใจเธอ ใช่ไหม นี่ครับ นี่คือโลกมายาทั้งหมดนะครับอย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็น แต่ให้คุณดูแล้วใช้สติปัญญาคุณทั้งหมดกลั่นกรอง มันจริงไม่จริงวะ นี่ฮะ สำคัญคือตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ นะครับ อย่าปล่อยผ่านเรื่องที่ผมพูดนะครับ ทำไมผมถึงพูดได้ครับ โดนมาหมดแล้ว โดนมาหมดแล้วครับ นะครับ โดนการเฟกเข้าไปในการไลฟ์สดของผม มีการโจมตียั่วยุ สุดท้ายเรากลายเป็นเหยื่อทุกคน ทุกคนที่กำลังดู ช่อง YouTube ถ้าไม่ใช่เป็น ช่อง YouTube สายธรรมะนะ หมายถึงว่า สายขาวนะ ส่วนใหญ่จะกลายเป็นเหยื่อของเขาหรือเป็นเครื่องมือของเขา ในกล่องสี่เหลี่ยมนี้มีอยู่2ช่องทางให้ท่านเลือก ไม่ใช่นรกกับสวรรค์นะฮะ ชอบ กับไม่ชอบ เบาต้นจะเลวขนาดไหน จะไม่ดีขนาดไหน ขอยกตัวอย่าง ไม่ได้ว่ามันเลว แต่ผมรักอะ ถูกไหมครับ แต่ถ้าผมไม่ชอบมันน่ะ ต่อให้มันดีขนาดไหน มันธรรมะธรรมโมขนาดไหน ผมไม่ชอบ เพราะฉะนั้นมันจึงมีคำว่า อย่าลืมกดไลค์นะคะ มันไม่เคยระบุเลยว่ามึงกดถูกให้กูที กับกดชั่ว มีแต่กดไลค์ครับ กับ unlike ครับ ชอบกับไม่ชอบ YouTube ไม่เคยกำหนดคำนี้นะครับว่า กดว่าไอ้นี่ดี ไอ้นี่มันเลว ไม่มี ผมชอบพี่ครับ รัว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 มันเข้าไป เห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งที่ผมสัมผัสมันมาจริงๆนะพี่ ผมทำดีขนาดไหนบางที เขาไม่ชอบเรา เขาก็จะกด unlike เลย เห็นไหมครับ เนอะ เพราะนั้น ชั่วโมงต้นเนี่ยของผม แรกๆเนี่ยคือของผม หนึ่ง เปิดสมองความคิดท่าน คุณจะเป็นใครไปไหน ผมไม่รู้ คุณจะรวยไปไหน ผมไม่รู้ คุณจะเรียนสูงหรือน้อยไปไหน ผมไม่รู้ รู้อย่างเดียวครับ ถ้าคุณอยากเป็นยูทูบเบอร์ คุณต้องกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ และสำคัญที่สุดอย่าดูถูกตัวเอง คุณแม่ชาวลาผมอายุ 72 ครับ ทุกวันนี้ขยันมาก คุณพ่อ อีกคนหนึ่งอายุ 75 ขยัน อย่างน้อยการมี YouTube มีช่องเพื่อนคุยกัน คุณช่องนี้อร่อยแน่พูดเรื่อยเปื่อย แต่มันมันนะในมุมผมไปนั่งฟังมันก็มันเหมือนกันนะ ช่องนี้อร่อยแน่ ใครรู้จักช่องนี้อร่อยแน่ไหมครับ ใครเคยเข้าไปดูไหมครับ ถ้ายังเข้าไปกดเลยนะครับ ช่องนี้อร่อยแน่ แกพูดไปแกขำไปหัวเราะไป อย่าคาดหวังกับการทำ YouTube ในระยะสั้นแล้วว่าจะต้องสำเร็จในทันทีทันใด อย่าคาดหวัง ไม่มีใครสำเร็จภายในวันเดียว 2 เดือน 3 เดือน ไม่มีทาง เพียงแต่ถ้าคุณปูฐานตรงนี้ให้แน่น โอกาสที่คุณจะสำเร็จมีคนติดตาม 2-3 พันคนภายในเดือน 2 เดือนเป็นไปได้ โดยเราต้องจับมือกันให้เหนียวเหนียวแน่น แชร์กันแล้วกันกดติดตามพี่น้องครับ เราถือเป็นโรงเรียนเดียวกันนะฮะ YTB โรงเรียนเดียวกันเวลามีพวกเราขึ้นกดเข้าไป และไม่ต้องรีบที่จะต้องรีบออกมา โปรดกรุณาติดด่านด้วยเข้าใจว่าติดด่านไหม มีใครเข้าใจว่าติดด่านไหมครับ ดูโฆษณาให้เรียบร้อยก่อน ไม่ต้องรีบคิดถึงผม ถ้าคุณไม่ดูโฆษณาผมไม่ได้ตังค์ครับ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องค่อยๆดูกันจะเสียเวลาไม่เกิน10 ไม่เกิน10 วิ10 วิดูก่อน ใจเย็นๆใจร่มๆมันไม่ได้หายไปไหน ต้องดูให้กันและกันแชร์กันนี่แหละครับคือการแบ่งปัน ผมไม่ได้มาขอตังค์นะฮะพี่ครับขอ 5,000 พี่ครับช่วยขอ 5,000 ให้คนนั้นไม่ใช่ขอนะ ขอแค่ปลายนิ้วสัมผัสของคุณที่ผมพูดประจำว่าจิ้ม จิ้มเข้าไป นะช่องนี้อร่อยแน่เนี่ยตอนนั้นเมียเขาท้าครับว่าภายในอาทิตย์หนึ่งเองไม่มีทางได้ถึง 1,000 คนหรอก คุณช่องนี้อร่อยแน่เลยโทรมาหาทนายสมเกียรติทนายช่วยกูด้วยช่วยผมด้วย เรารับคำท้าเมียเขาครับ ภายในไม่เกิน3 วันเกิน1,000 กว่าครับ แกได้ทอง1 บาทครับแกหัวเราะกิ้งเลยครับ ในการทำ YouTube อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเชื่อผม ดังภายในวันเดียวก็ได้ วูบภายในวันเดียวก็ได้ ต้องเล่นให้เป็น คอนเทนต์ไหนล่อแหลมตอนนี้ทนายสมเกียรติเริ่มระแวง ห่างๆมันไว้อย่าไปยุ่งกับมัน แต่ถ้าคอนเทนต์ไหนที่เป็นประโยชน์พุ่งเข้าหาทันทีเลยครับ นะฮะเมื่อก่อนผมไลฟ์สดทีนึงมีคนดูรอบกันเป็นหมื่นๆตอนนี้เหลือสัก 4-5 พันพอใจ เพราะมันไม่เสี่ยง